สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่า Bitcoin ทำท่าทียังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับได้มีการปิดแท่งวันแล้วนะครับและสามารถยืนเหนือต้านเก่าได้นะครับถ้าเพื่อนๆมาสังเกตกันคือแท่งนี้เนาะทะลุขึ้นมาถูกไหมครับแท่งนี้นะครับเป็นแท่งการ confirm นะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่านะครับคือ Bitcoin ครับมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปมากกว่าที่จะลงมานะครับแต่ถามว่าวิ่งขึ้นไปแรงขนาดไหนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราจะต้องไปเจอต้านนี้ก่อนอยู่ดีนะครับก็คือประมาณ 24,000 เนาะอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าถ้าเกิด Bitcoin นะครับสามารถขึ้นไปยืนเหนือ 24,000 กว่าได้เนี่ยนะครับแล้วเล่นอยู่ในบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปเนี่ยจะมีมากกว่าลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปชนข้างบนแล้วทำเป็นสัญลักษณ์แบบโดจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันตรายนะครับอาจจะมีการลงมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับหรืออาจจะกลายเป็นยังไงครับอาจจะกลายเป็นการเล่นแบบ sideway อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้นะครับเราก็มารอดูกันเนาะแต่ว่าสัญญาณดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองเห็นเลยคือตอนนี้ BitGet ได้เอาใจสายเทรดนะครับเป็น Exchange ใหม่ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสำหรับคนที่อยากย้ายมาเล่น BitGet นะครับแล้วสมัครใต้ลิงก์นี้นะครับ BitGet นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับสำหรับใครนะครับที่สมัครใต้ลิงก์นี้นะครับจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับคนที่ต้องการเทรด future นะครับทุกไม้นะครับและสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นคือคุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อ spot ทุกไม้เลยนะครับโดยตอนนี้นะครับยังไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะครับและยังมีระบบ Copy Trade ให้เพื่อนๆอีกนะครับและต้องบอกว่า BitGet นะครับจัดกิจกรรมบ่อยมากๆนะครับเพื่อนๆเทรดอยู่บางทีเขาอาจจะส่งเหรียญมาให้เพื่อนๆฟรีได้เลยนะครับก็ใครสนใจก็ย้ายมาสมัคร BitGet ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมาดูกันที่ MACD ของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแท่งสีเขียวนะครับแล้วเป็นการปิดแท่งสีเขียวที่เป็นการปิดเต็มแท่งนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับเป็นการบ่งบอกว่าขาขึ้นเนี่ยกำลังมาแรงกว่าขาลงแล้วนะ ถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยนะครับ ตรง2เส้นนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เส้นสีส้มนะครับ2เส้นนี้นะครับตัดกันขึ้นนะครับมันเป็นสัญญาณของการบ่งบอกว่าอะไรครับบอกว่า Bitcoin เนี่ยนะครับ ตอนเนี้ย แรงซื้อเนี่ยกำลังอยู่เหนือกว่าแรงขายนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมาสังเกตกันดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับนี่นะครับเป็น MACD ของ ปี 2014 กับ 2015 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตอนที่เราโดนเทขายเนี่ย Bitcoin นะครับมีการเทลงมาอย่างหนักถูกไหมครับจากราคาประมาณ 1,200 เนาะโดนเทมาถึงเท่าไหร่ครับ 345 นะครับแล้วเกิด MACD สีแดงใหญ่ๆเนี่ย ขึ้นในกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยหลังจากการโดนเทครั้งที่2เนี่ยนะครับเกิดมาก้อน2ถูกไหมครับครั้งที่3เกิดมาก้อน3เห็นไหมครับ แล้วมันขึ้นเป็นในลักษณะอะไรครับเป็นในลักษณะที่ว่า แรงขายลดลงเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วมาเกิดแท่งเขียวขึ้น เห็นไหมตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเป็นการบ่งบอกว่าราคาบิตคอยน์นะครับเริ่มขึ้นไปนะครับแต่ว่าพอมันเริ่มเกิดแท่งเขียวนะครับมันใช้เวลาในการเก็บแรงนะครับประมาณเกือบ1ปีเลยนะครับก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเวลาบิตคอยน์มันตกแรงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเก็บแรงนะครับพอมันเริ่มเขียวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอันนี้คือสัญญาณที่ดีคือเป็นการบ่งบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ควรเล่นแล้วนะแล้วเป็นสัญญาณของการบ่งบอกว่าตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับแน่นอนครับมันมีการตกลงมาอีกรอบนึงถูกไหมแต่ว่ามันเป็นการตกเพียงแค่การทิ้งไส้นะครับ แล้วอะไรครับแล้วดีดขึ้นไปนะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูของปัจจุบันกันเพื่อนๆเห็นไหมครับ MACD ของเราเหมือนกับปี 2014 เมื่อกี้ไหมแทบไม่ต่างเลยนะครับคืออะไรครับคือพอมีการตกใช่ไหมครับเกิดกลุ่มก้อนแรกถูกไหมตกหนักอีกครั้งหนึ่งเกิดกลุ่มก้อน2นะครับเกิดกลุ่มก้อน3นะครับแต่เป็นแรงขายที่ลดลงเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังอะไรครับเรากำลังเกิดแท่งสีเขียวนะครับซึ่งเราเกิดมาหลายวีคแล้วนะโอเคครับราคาอาจจะตกก็จริงนะครับแต่ MACD นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วเป็นสีเขียวเข้มด้วยนะครับแล้วแท่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่สนเลยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วลงหรือว่าอะไรนะครับแต่วันหนึ่งนะครับมันจะขึ้นไปนะครับ แต่สัญญาณอย่างเงี้ยมันจะโดนทำลายต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อ MACD นะครับกลายเป็นสีแดงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าผมดูมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็ต้องบอกว่า MACD นะครับมันเป็นสีเขียวมา โดยตลอดเลยนะครับประมาณเดือนกว่าก็ถ้าเกิดแท่งต่อไปนะครับเป็นเขียวต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียวสูงขึ้นหรือว่าน้อยลงอะไรก็ตามนะครับแต่ขอให้เป็นเขียวเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นแบบปี 2018 ก็เช่นกันนะครับก็คือเริ่มเขียวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันระเบิดตู้มขึ้นไปนะครับที่ผมเคยลงหลายๆคลิปนะครับว่าเส้นนี้นะครับเป็นเส้นแนวต้านของ Bitcoin มาโดยตลอดนะครับ ทีเนี้ยเราถามว่าเราปิดไหมเราปิดแล้วนะครับ แล้วเราปิดกันเป็นตัดลงด้วยนะครับแต่การปิดการตัดลงตรงเนี้ยนะครับเป็นการปิดการตัดลงที่อยู่เหนือเส้นปะหรือก็เรียกง่ายๆก็คือเราทะลุแนวต้านมาแล้วนะครับ มันก็อาจจะเป็นแบบครั้งเก่าๆนะครับที่เคยผ่านมาก็คือลงมานิดนึงนะครับหลอกนะครับแล้วก็หักขึ้นไปเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็นสัญญาณก้ำกึ่งแล้วกันนะครับ หักลงแปลว่าลงนะครับแต่ว่ามันทะลุ แนวต้านไปแล้วนะครับก็ ถือว่าก้ำกึ่งแล้วกันนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆชั่งใจนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำเพจใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเพจไว้อัปเดตข่าวสารนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปกดติดตามไว้เนี่ยนะครับผมจะอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับมีทีมงานที่คอยช่วยเหลือกันนะครับและอัปเดตข่าวสารต่างๆให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนใครนะครับเป็นเพจใหม่นะครับเพิ่งทำนะครับแต่รับรองนะครับคุณภาพไม่แพ้เพจเก่าแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับก็ไปติดตามใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.